ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วกับแบบเดิมนั่นเอง แต่ว่าทุกคนจะแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมแบบมันเป็นอะไรแบบนี้วะ คือว่าน้องเราก็ไปเล่นต่อมาด้วยความมันเป็นแบบน้องเราเนาะน้องเราก็ไปเล่นต่อมา ซึ่งเราก็อยากจะถามจริงๆว่าสร้างบ้านเอี้ยอะไรเนี่ย
อาใจเอาอันนี้ string ไป เอาไปทำขนแกะ
ช่วยทำบ้านเร็ว
string ไปทำขนแกะไป
โอเค
string สามารถทำขนแกะนะ
ช่วยสร้างบ้านเร็ว
รู้แล้วนะ
ใจมารู้วงจรบ้านเราก่อน
กำลังกะว่าทำบ้านสี่ชั้น
แล้วเธอไปเอาหินแบบอันนั้นมาจากไหนอะ
นี่เลย
ไอ้ที่เธอใช้เนี่ย
อ้าวก็
ไก่สโตน
เอาหินธรรมดาไปเผา แล้วก็มาใส่มาทำเนี่ยในเครื่องตรงข้างๆเตียงเนี่ย
ไก่ สโตน ไอ้ไก่สโตนน่ะไอ้สโตนอ่ะไก่สโตน
เนี่ยเครื่องนั้นอ่ะ
ไก่สโตน
มันสามารถทำได้
อ๋อโอเค ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้หรอกฉันแค่อยากจะรู้เฉยๆว่าพวกเธอไปเอามาจากไหน คือแบบ
เคลียร์กันหมดแล้ว
ก็เอามาจากหินธรรมดาปกติก็แก๊กก็แก๊กนั่นแหละ
เนี่ย ที่สแลบอันเนี้ยที่สแลบอันเนี้ยที่ถืออยู่น่ะ ใช่ไหม
ใจมาเรียนรู้วงจรบ้านเหรอก่อน
ใช่
ใจวิธีการปิดบ้านก็คือมาตรงนี้ ไอ้ใจลงมาก่อน
พี่อ้วนเกินไปจนลงรูมไม่ได้
เนี่ยมาตรงเนี้ยใจมาตรงนี้แล้วก็ย่อแล้วก็กดปุ่มนั่นน่ะ
ลงได้ เป็นสิ่งจริงซะด้วย
กดสวิตช์นั่น
อยากทดสอบแบบว่าถ้าซอมบี้มา creeper มาเราจะรอดไหม
เออ กดได้โดนดิ
มีคนถามว่าทำไมไม่เล่น One Block ต่อ ขี้เกียจจบไหม
แอบหายไปแล้วครับผม
เออ <laughs> อุ๊ยเธออย่าไปพูดความจริงดิเราอุตส่าห์โกหกแถๆให้
ใช่หมูหายไปแล้ว
อุ๊ยอามีนเธอไม่คิดจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนี่ไม่ใช่หมูหน่อยเหรอ
ทำไมก็มันมีแค่หมูอ่ะ
เอาอย่างอื่นดิขอดีๆสวยๆ
ไอสัตว์นี่ออกบ้านไปเลย ออกไปไม่ต้องอยู่
ว่าจะเปลี่ยน
หมูน้อยอุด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 เราขอกอดอุดอุดหน่อยมาเร็วขอกอดอุดอุดหน่อย อุดอุดขอกอดหน่อยมาเร็วกอดกัน
เอ้ยหยุดหยุดหยุดไปนั่งใจดูนะ
ตาเล
Skibidi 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 skibidi
โอ้ย
skibidi dog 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 yes yes
สวัสดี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 
เออมันมี นอนนอน
กิมินีดอบดอบดอบเจ๊เจ๊ขอคาบเตียงแป๊บนึงนะ
โอ้ปีโล
โอ้ยบอกเลยว่าเก้าอี้ฉันโคตร VIP
VIP ที่ไหนเรา VIP กว่า นิ่มจะตาย
อ้าวอะไรนี่เก้าอี้ของผู้ศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะสาว
เราศักดิ์สิทธิ์กว่าเรานอนได้
เฮ้ยทำไมต้องเรียกน้องใช้เต็มว่าสาวเนี่ย
นั่งก็ได้นอนก็ได้นิ่มด้วยมีหมอนด้วย
แต่ไม่มีใคร
เฮ้ยทำเตียงเสียมตาลได้ว่ะทำดีกว่า
โอ้ยทำติดแดง
ไม่มีใครซ้ำใช่ไหมโอเคดีเลย
จะทำสลัดไปทำไม
นอนข้างน้องชาย
สลัดไม่ต้องเยอะอย่างนี้ทำไว้เป็นกำลังใจ
ทำไมเวลาพี่เอียงอย่างนี้แล้วมันต้องแบบว่า
ปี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 ไก่ชาแล้วแล้ว
ฟีลแบบ เฮ้ยใครมันไม่นอนวะ
ไอ้มีไปซ่อมบ้านดิ ตัดไม้
โอ้โหเห็นก็รู้ว่าตายกันกี่ครั้ง
ตายหลายรอบเนี่ย ตายส่วนใหญ่เพราะ creeper อ่ะ ใช่ไหมมิน
ขอของในกล่องนะคะฟู่
เฮ้ยของมิน
เฮ้ยอย่า
มันคือของในตัวของมินหมดเลย
จะครับ
ไม่ขอไม้เฉยๆ
ไม่ได้อุตส่าห์ตัดมา3 วัน
ไม่เอาขอหน่อย
ใจ ใจห้องใจใจเอาไม้สองอัน เอาไปสองอัน
ไม่ต้องอะพี่แมวแล้ว
ของใส่ในตัวอยู่
พี่จะครับขวาน
ไอ้ปลาคนเละ
อย่ามาเอากล่องนะ จะเปลี่ยน skin
ใครเอาหินกูไปหมดวะน่ะ
จะเปลี่ยนนะ
ใครล่ะที่จะไปรู้ล่ะ
เอาไม่จ้ะ ไม่มึงเอาหินกูไปเผา หินกูไปเผา41อันนี้
พี่ขอไป
เองเหรอ
พี่ไปเกาะข้างๆนะ จะไปขุด
มันมีตรงนั้นอยู่มีนมันมีตรงนั้นอยู่
พี่จะไปขุดแร่เผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ
วาง
ตาโลกขึ้นมา
ฮะ
ขอโลกขึ้น
โอ้ได้
พี่ไม่มีฐานเลยพี่ขุดฐานมาหนึ่งนะ พี่อยู่เกาะข้างๆนะ ใครจะมาหาก็มาหาเกาะข้างๆแล้วกัน
แทบไม่ได้
ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะเร่ง speed กันไปยาวๆเลยนะคะ
อย่าไม่ยุ่งกับของอย่าไม่ยุ่งกับของ อย่าไม่ยุ่งกับของ อย่าไม่ยุ่งกับของนะจะเปลี่ยน skin นะ ขออนุญาตเปลี่ยน skin หน่อยนิดนึงนะครับโอ้โหสามก่อน
ก็จะรู้ว่าแบบอันนี้มันไม่ใช่ไอเดียที่ดีก็ว่าถ้าจะรู้ปุ๊บจะติดตัวปั๊บ
เหล็กที่เหล็กโอเคแล้วใครคิดว่าจะสร้างบ้านสวย
โอเค นี่เหรอนี่ก็สวยเหรอสวยนะ
ใครคิดว่าจะสร้างบ้านสวย
สวยก็ลองน่าจะจริง
โอ้โหสร้างบ้านสวยจริงสวยเลยบอก
ไม่ก็ใช่
สร้างบ้าน
เออรู้แล้วนะสร้างภาษาไปสิฉันก็แบบว่าฉันก็อยู่ไงฉันก็แบบไม่ได้มีอะไร
เป็นตัวของตัวเอง
ก็อยู่ไปไงก็อยู่ได้ก็ไม่ได้สร้างเรื่องทำให้สวยขนาดได้
โอ้โหเยอะแบบนี้ก็แค่นะ
อะไรดีก็ได้ โอ้ยบอกข้าววุ้ยต่อยนะจริงๆไม่หายเห็นอะไรทำในพวกที่สร้างบ้านอย่างนี้ก็ได้
ไม่คิดว่าเป็นนั่นก็คือ
พี่เราใส่อย่างนี้นะ โอ้เห็นลุงก็รู้ว่าที่เปิดแบบว่าร้องกูจะไม่มี มีอ่านปะอยากจะจับมาขี่ ไม่หาว่ากันได้เลยนะ ไม่ได้เรียนรู้หรอเออไหมไม่ได้ แล้วมีแผนทำอะไรต่อตอนสร้างบ้านอยู่ใช่ไหม ทำไมต้องสร้างสูง ไม่เอาไม่ฟังก่อนไม่เอาของข้างล่างไม่ข้างบนสูงเพราะว่าที่เปิดทีมันของหายนะ
โอ้ย
เดี๋ยวหาฉันโง่สิสร้างแบบไม่มีปัญหาอยู่ได้ก็สร้างเลยฉันขอบานเรื่องการสร้างบ้าน โอ้ยเดือดนะเพื่อ พี่ไม่เปลี่ยนแล้วพี่ก็จะกินเดียวเลย
ใจนะคนดูนะคนดูนะเปลี่ยนคนใหม่มาแล้วดู
แถวนี้มันกรแข็งเลยเออคนนี้เขาได้อ่านปะอ่านได้อะไรบ้าง ไม่รู้
อะไรนะเต็มร้อยหมดเลย
แต่ว่าไข่มังกรใช้เป็นสีได้ มันไม่ได้อยากเลย ที่เดียวกับพี่กันพี่กันที่ว่าง ที่เราถามอยู่ว่าจะทำยังไง ฉันบอกเอ๋ เออคนดูฉันดูเธอไม่หาเรื่องคนดูฉันจบปะ ก็เป็นสาวที่ดีของชายคนเอา
ไม่จริงครับ คนเลวคนชั่ว
อ่ะคือคนสนิท
คนแก่
เอ้ยปล่อยสักไหม
เอาว่า
อยู่กันไม่เกิน10 เมตรเนี่ยปล่อยสักไหม
เอาวิ่งออกไม่ลงเนาะ
เออไอพี่ชายมังกรที่มันแบบว่ามันสามารถผลิตขนแกะได้มันดี เอ้าไม่รู้หรอกว่ามังกรพืชไอ้มังกรดินมันแบบว่ามันขี้ออกมาเป็นขนแกะ
ต้องดิ
จริง
มันต้องเกี่ยวเป็นคนดิ
ขนมังกร
คนมันแก่ตรงไหนอะอ่ะกูรู้ละไอ้มังกรดินอะมันกินแกะ
ฉันเคยบอกแล้วว่าเอาแกะไปใกล้มันไม่กินเลย
ก็มันก็อิ่มอยู่บ้าง
เขียวเขียววางเขียว
ไอ้มังกรขี้ไม่ตูด
ไม่ตูด
มันสะบัดขนหน่อยนะ
กลับบ้านดีกว่าน้องชายกลับที่มาหาแล้วจ้า อามีนจ้ามาหาแล้ว น่าจะอีก10 วินาที
เราไปดูเช็คด้านบนสิ เดี๋ยวที่เหลือข้างบนนะเราจะทำเป็นห้องนอนอะไรเงี้ย เราจะใส่เป็นไม้
แล้วก็เปลี่ยนด้านล่างกลายเป็นห้องเก็บของ
เออให้ห้องเก็บของทั้งหมดเลย
งั้นเหรอ
เนาะ เนาะ
เออแล้วแต่เธอสิจะถามฉันหาพระสอเองงอเหรอ
ได้ครับเตียงยัง เอาครับแล้ว
ปรับเพจฟูเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่เพชรฟูเพชรฟูจ้ะ normal เดี๋ยวแม่มีน ใช่ไม่มี normal ใช่ normal
เออไหนๆละ
ก็ คือแต่รู้ว่ามันคือ
ฉันไปฆ่าแกะ ฆ่าวัวมาได้เนื้อฉันใส่ในกล่องให้นะ
โอ้โห
ที่เหลือฉันขอเอาเผาเพราะว่าฉันอุตส่าห์ฆ่ามาตั้งเยอะ หลักฐานอยู่ในคลิป
ไม่ดูหรอก
เรื่องของเธอ
ช่องอ่อน
โอ้ มีทำไมเธอไม่ค่อยลงคลิปเลยใน TikTok เนี่ย
ก็ลงไปแล้วหนึ่งคลิปเมื่อวาน
หรอ
ไอ้นี่ไม่ติดตามช่อง
พี่ไม่ค่อยได้เข้า TikTok ไงถ้าเกิดว่า
เขาไม่รู้ใช่ไหมทุกคน ไม่ใครรู้เนาะ
มีนพี่ถาม มีจะถามจริงๆพี่เลยผู้ชาย มันเป็นชายเทสะเดี๋ยวฉันอยากมันเป็นชายเทสะ ไม่เป็นกระเทยก็เป็นคนแบบนี้ ไม่มีเกย์ห้องน้ำอะ
เราเอาเก็บของไม่ติดบ้านเอาไว้ห้องหาแล้วเราจะกดปุ่มปิดบ้านไงหนู ขึ้นยังไง
คืนนี้ไม่ต้องนอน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 
ไม่ใช่แล้ว บ้านยังไงอะ มันปิดยากสุดตรงนี้
อ้าวน้ำน้ำตกข่าว
เนี่ยแล้วก็ปิดแบบนี้
เขียน
นี่สวยงาม
เอ้ยมีคนไปนอนล่างนะ เข้าบ้านด่วนเลยหัวใจ
ไอ้จ้าจะปิดหอละมันไม่ถูก
มาพี่ โคกเลยกว่า ไม่รู้ว่าพี่จะได้สีดำไหมเอา ไอ้นี่ผู้ชายไปข้างลูกน้ำเดี๋ยวไปไป
โอเคครับพี่สาว
เออพี่อยากได้หมึกไว้แต่พี่ข้ามหมึกก็ไม่ได้นอนนะอ้าว เขาไปดูฟาเวว่าแต่เดี๋ยวก็เมียน พี่ก่อนไม่ได้ต้องพี่ไว้หน่อย อีกเกิน ไม่นอนจ้าไอ้เง่า
ไม่อะไรจ้า
โอ้ยเวลาโคตรกันตรง พี่รู้ว่านี่ตกนะโคตรเกิน เอ้ยอะไรใครอะไรไปที่พี่ไหมเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปหาของนั่นแหละ พี่จะไปหาสีดำพี่จะข้ามหาสีดำ ได้พี่หาผมไม่ได้ถ้าชอบใครชอบพี่เขารู้ดีว่าพี่หาผมไม่ได้แล้วทำอะไรพี่บอกไอ้คนนี้นะมาทำไมฉันอยากให้เธออย่ามาใกล้
ได้ทุกอย่าง
ไม่อยากได้สีดำอะไรซอมบี้นะมาตามฉันด้วย
ก็อยู่นะที่
เจอซอมบี้น้ำเสร็จ
ลำบากเข้าใจ ขอทางง่าย
มันมีโอกาสจะสีดำน้อยหรอกพี่ข้ามไม่หลุดหรอก นี่หรอ นี่กันมาหาพี่ พี่เป็นสีเดียว
วันนี้เราสร้าง
เฮ้ยพี่ชอบสีดำสีม่วงเขียวสีน้ำตาลชอบ
เรื่องความปลอดภัยของการว่ายน้ำ
นี่สีของใครของน้ำตาลใช่ไหมโอเคของใครไหนนะ เฮ้ยไม่น่าจะเอาไปใส่อะไรพี่เลยโห ชีโตสคุงชีโตสคุง ชีโตผู้ชายนะ
ที่
ชีโตโอ้ยเด็กนี่
ที่ผู้หญิง
อะไรพูดภาษาอังกฤษ
ผู้
เออไอ้ what does mean G A Y The A G G อ้าวไอเด็กเอี้ยนี่
อ้าวอยาก
ไอ้บอกเอี้ยพี่บอกเอี้ยพี่บอกเอี้ยบอกเอี้ย
ก็ไม่ดีนะจ๊ะก็ไม่
ไอ้จิ๊บ โอ้ยมันปัญญาเอกอะไรเนี่ย พี่ครับแบบโอ้โหมันพี่ไม่หาสีดำนะนี่มีอะไรมุมปะ ในกล่อง26ขอแลกของในกล่องนะเก็บของในกล่องได้ปะ ในกล่องนี้อันเดียวนะ อ๋อพี่บอก ใครไม่รู้ พี่ขอพี่อยากเอาไปครับพี่ขอเอ็มมุมนะ มันอันนี้เนื้อพี่ ถ้าสีดำก็วางกล่องนะมีสีดำอยู่ แต่ว่าจะใช้สีดำดีกว่ามันสับสน
ไม่ได้กับอาหาร ไม่ได้กับอาหาร
มีลูกไข่มุมครับเนี่ย
โอ้ยไปแล้วต้องใช้ขนไก่ต้องใช้สติแน่สติสติ
ไม่อยากจะคนอะไร
มันคือการที่มันแตก
เดี๋ยวพี่ค่อยไปแล้วพี่หาวัสดุครับช่วงนะไม่เวลาพี่มาก่อนเฮ้ยอยากจะไปถึงไหนพี่บ้าง ได้ตามหาพี่ได้ไหมอันนี้ล่ะ ไม่มีเพื่อนจะตามหาพี่นี่ถ้าสมมติว่าเพื่อนที่โรงเรียนพี่มาท้าแข่งกันเล่นไหมคะว่าใครได้ก่อนชนะจะทำไหมเพื่อนมาชวนคนอื่นว่าคือจะแบบมันก็แบบว่าคือเพื่อนที่เขาไม่รู้จักเล่นไม่ถึงปีก็คือว่ามันแบบเพิ่งเล่นอันนี้แต่ว่าที่มาชวนเองไม่เล่นกันแบบว่าไม่ได้รับปะแต่ไม่จริงอะ มันแค่เสียงไม่ใช่เสียง
ไม่ลงไปทางบริเวณ
พี่แต่ไม่ขนาดเลย อันนี้ติดคอมไม่คิดเลย แล้วก็ใช้ขนแกะแล้วก็ชิ้นเดี๋ยวก็หาตอนข้ามก็ใช้ติ๊กใช่ไหม อันนี้หมาน่ารักอะ ได้เลยอ๋อที่แบบ เขาทำแบบเอาอะไรเดินมาวนไม่เจอมันเป็นอะไรเนี่ย ไหนเขาเรียกอะไรบ้างของไม่ดีแล้วหาอะไรเขาซื้อของเดี๋ยวพูดเลย ไอ้ผัดจิ๊บ โอ้โหก็อะไรมาแข่งกันแล้วอะไรกับเอง อะไรนะ แล้วเขาเขียนว่าไง ชีวิต พี่ไม่ต้องพี่ไม่พี่กดตาย ไม่ได้ดีกว่าไม่ได้พี่บอกอันนี้พี่ออกจากคนเดินทางพี่ก็เราเฉยได้ผมเฉยพี่ไปเลยจ้ะ ไม่มีอะไรกับพี่ใช่ไหมจะนะ ได้ ได้ดีเดี๋ยวบอกครับผมไม่ได้แต่ทาง ไปสมัครเองนะ พี่ว่าพี่ครับดาบ ขอใช้หมดแล้วกันแต่ใช่ไหม โอ้ยได้สิแล้วเฮ้ยเราขอให้ร้อยวันเลยให้ร้อยวันใช่ปะเนี่ย หรือว่าเราจะทำก่อนให้ร้อยวัน ขอหาเรื่องก่อนแป๊บนึง พี่ทำไงดี
ได้ต้องการ
ลุงศพใครไม่ทราบฮะ กดได้ไหมฮะ โอ้โหไม่ใช่ไม่น่าเลย ก่อนก่อนที่ปิดนะครับ
แมว
ทุกคำร้ายมันแบบมันทำให้แบบว่ามันไม่ปลอดภัยเลย เฮ้ยปิดดิไม่ดูก็ปิด
ดู
จะได้คาดอย่างปีละ ขออนุญาตเจาะบ้านเดี๋ยวพี่อุดคืนให้
9 ศพ 10 11 11 ศพมีน เราตายนี่11 ศพมีน เก็บเอาป้า เก็บป้าทำนี่ ดูอีสบอย ใจ
มุกเกเกเกากาวภาคนรกเอาพี่ขึ้นไปหน่อย <laughs> เอาพี่ขึ้นไปหน่อย
อีบล็อกไม่ใช่
โอเคขึ้นมาละ
ถ้าใจอยากตามหากา
โทษทีมันไปโดนพี่จะตอบบอก
ถ้าใจอยากต้องการตามหากาเวลต่อเอาไป ใจถ้าใจอยากต้องการตามหา
โอ้พี่หมายถึงกาเวลที่มันเป็นชิ้นๆเว้ยไม่ใช่แบบนี้ไอเด็กเอี้ยนี่
ไอ้ควายกาเวล
ก็ไปหาเองดิ
ไม่เอาเนาะกาเวลน่ะ
เออเอามา นอนก่อนละจะได้พรุ่งนี้เช้าพี่จะได้ออกไปเดินทางได้
แปรรูปด้วยนะน่ะ 100
ในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยเนาะ
ไปเลย
ใจใจเลยอ้าว
มินเวลาจะปิดบ้าน เวลาเปิดบ้านปิดบ้าน
ดีมากหันอย่างนี้แหละพี่จะได้ดูด้วย
เจ๊ไปทำเยอะทำไม ก็ทำแบบนี้จบอะ ไม่จ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยนอนได้แล้ว
อยู่บนบ้านไอ้สัส สร้างบ้านเองไหมล่ะ เออเดี๋ยวมาช่วย ไม่ไม่ต้องช่วย ออมทอง เราไม่ได้พูดนะคะ โอ้ย โอ้ย
ใจนอนดิ
โอ้ย อ้าว monster เนี่ย เออ ลบเดี๋ยวไปจัดการ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ไปจัดเลย เซ็ตยอน
มาอยู่ไหน
ยาว
จะไปต่อยตูดบ้านไม่ให้เกย์ซะดีๆ
เซ็ตยอนระวังใจระวังระวัง
ขอโทษ <laughs> skin มีมันเหมือน
มันมีเกียวตั้นอยู่ใจ
ไอ้ลามะเป็น monster เหมือนกันใช่ไหม
ขาดามาอ่ะศพใครอ่ะ ศพกูอ่ะ
creeper ก็มา มาเร็ว creeper มากอดกันตู
เอ้ย
ม skeleton อุ้ยได้ลูกธนูมาด้วย
ลัน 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 เอาศพแบบ เฮ้ยใจอ่ะ อันตราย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 ชุดก็แตกแล้วชุดก็แตกแล้ว ไหนมีไหนโอ้ยตกดิน กูจะฆ่าลุง ใจหญิงจะฆ่าลุง
โอ๊ย
เอ้ยไอ้ skeleton boy เนาะมาสักบัตรกันไหมมาสักบัตรกันไหมโยโยโยมาสักบัตรกันไหมสักบัตรกันไหม
ไม่มาสักหมัดหรอก
เอ
จะหนีสักหมัดกันไหม
อ อ้าวไอเวนี่
หนีก่อนละ
นี่ไม่ได้ทำนะ
ไม่รู้เหรอทำไมฉัน
นี่
ไอเด็กเอี้ยนี่ปิดประตูบ้านหาภาษาไอ้งอเหรอ
ซอมบี้มันจะเข้า
เออไม่ต้อง มันเข้าได้แล้ว
มันปีนบันไดได้ใจ
ไม่ใช่นะพี่ว่าไม่ใช่นะพี่ว่านะประเด็นคืออ้าว
ซอมบี้มันปีนบันไดได้
เออรู้เว้ยแต่ไอมีหลุมศพกูอะ
ฝั่งนู้น
ไหนวะ
ฝั่งนู้นหลงทางเหรอ
นู่นอ่ะ
อ๋อเห็นละ
โซโล โซโลเวอร์ชันใหม่ ใจโซโลเวอร์ชันใหม่ เข้าบ้านแม่งไปละไม่สนละ
โซลงโซโลบ้านไหนไม่ใช่
ก็ปิด
โอ้ยใครมันมาตีวะเนี่ย
ไอ้จ้า
เด็กกินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
ไม่สองคนเนี้ย
ยัง
เดี๋ยว
มาเลย
จะกินละมั่ง
มาเลยได้ไหม
ละมั่ง
ไป
ตายอีกแล้วไม่ชอบเลยอ่ะ
จามาเร็ว จามาเร็วลูก จากับมีนมาเลยลูก
จ้าเปิดประตู
อีกด้วย
แตกไม่ต้องแตกหน้าบ้านแล้ว
ใจ มาเลย
ไหนหลุมศพฉันเนี่ย
ใจ
โอ้ยมีสามหลุมศพกองหน้าบ้านเนี่ยไหนหลุมศพพี่
โอ้ยใจ
พี่ขอขุดก่อนอันนี้ของพี่
จะเปิด ใจปิดประตู ใจอย่าเปิดตรงศพตรงนั้นนะ โอ้ใจ
ยิ่งลำบาก โอเค ไม่เอาหลุมศพเหรอ
ไม่มันนี่ไม่มีอะไรเลย
เออขอบใจ เดี๋ยวจะ
พี่ออกเดินทางก่อนนะเจอกัน พวกเธอไปกินข้าวได้เลยฉันขอออกเดินทางฉันกินละ
AFK ไป
ได้ฉันออกเดินทางรอ
อายู่เลย